ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูหล่อหลวงปู่เอี่ยมกัน จากที่ผมเคยทำคลิปเป็นภาพสไลด์นะ คลิปนี้ขอถ่ายทำแบบว่า ชมกันพระสดๆนะครับ ที่เห็นอยู่ก็เป็นพระติดสร้อยก็คือเป็นพระที่แขวนอยู่นะครับ หล่อหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย หุ่นเทียนหุ่นหล่อเนี่ยมีหลายแบบนะครับ ความสวยมีแตกต่างกันทั้งหน้าสวยฐานสูงหูเบ้า องค์นี้ก็อยู่ในตลับจะให้เพื่อนๆชม หน้าตา มือฐานนะครับคร่าวๆที่อยู่ในตลับ ผมจะ ให้ดูแบบ มีหลายองค์ก็มีหลายฟอร์มนะครับมีหลายฟอร์ม นะครับ อย่างองค์นี้ก็หล่อปู่เอี่ยม ฐานสูง ความสวยมีหลายแบบเลย องค์นี้ก็ ฐานเตี้ยหน่อยนะครับ ฐานเตี้ยหน่อย คือพระอยู่ในตลับ ก็จะไม่เห็นโค้ดคือ ถ้าซื้อขายกันก็ต้องดูโค้ดกันนิดนึงดูโค้ดกันบางองค์ นี่อย่างองค์เนี้ยเห็นลำไรใช่ไหม เห็นโค้ดแค่ลำไรนะครับ เห็นสระอินิดนึง นะครับ เราก็จับสัญลักษณ์ตัวสระอิเนี่ยต้องเป็นจิกนะครับจิกเรียวๆนะครับจำฟอนต์ บางองค์อาจจะเห็นแค่หน่อยเดียว หรือตอกเอียงอย่างองค์นี้ผมจะ เอาองค์เนี้ยมาสอนดู จากที่หลายๆองค์ นะครับอันนี้ก็คือหล่อหลวงปู่เอี่ยมอันนี้ก็มีหน้ามีตานะครับ ฐานถือว่าสูงมือคมๆนะครับ องค์นี้ข้างหลังไม่เขอะมาก ที่ผมทำคลิปเนี่ยเพื่อจะเพื่อนๆมีแล้วดูตามเนี่ยถ้า แท้แบบเนี้ยนะผมอยู่จังหวัดไหนผมวิ่งไปซื้อได้ลองทักหามานะครับ ทักหามานะครับ ปอปลาสระอูสระอิ สระเอออ่างสระอีจิกจิกออ่างเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็ถ้าตอกขยื่นแบบนี้คือดูง่ายเลยนะ โทรเบอร์โทรผมเบอร์โทรก็เป็นไลน์เดียวกัน นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ทางข้อความ คลิปนี้ผมทำแบบง่ายๆไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปที่คิดว่าเพื่อนๆดูตามแล้วดูง่าย สบายตาแท้แบบนี้ส่งมานะครับ ส่งมานะครับ หล่อหลวงปู่เอี่ยม ราคาหลักหลายๆหมื่น นะครับหลายๆหมื่น ส่งมานะครับลองดูนะครับจังหวัดไหนผมวิ่งไปซื้อได้เลยนะครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตาม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ